Defi Advance BF พร้อม ZD เซตหกตัวแท้นะครับ
ใส่รถ Jazz จี เค เอ้ย จี อี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อะแดปเตอร์น้ำมันเครื่องนะครับ Oil Temp Oil Press นะครับ เก็บสายให้เนียนๆแน่นอน นี่ก็ใส่กระดูกงูให้ทุกจุดนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ใส่กระดูกงูอยู่ครับ ตอนนี้ fuel press ก็ใส่เซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะครับ นี่เก็บสายให้ดีๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ งานใต้เก๊ะก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็ม้วนเก็บไว้ข้างๆครับ ของแท้สายยาวหน่อย ใกล้เสร็จแล้วครับ ติดแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม ของแท้ก็จะดูดีดูดีหน่อยครับผม ประมาณนี้เลย รอบขึ้นตรง speed ขึ้นนะครับ แล้วก็เทอร์โบก็วัดจริง oil press fuel press oil temp water temp วัดจริงนะครับ ท่อไอเสียไม่ได้ต่อนะครับผม ไฟหรี่ก็ต่อให้ครบนะครับ ก็ส่งงานนะครับ ใครที่ชอบงานแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับนะโทรนัดคิวก่อนนะครับผมอะแดปเตอร์น้ำมันเครื่องต่อให้ไม่มีรั่วนะครับ นี่ก็เก็บงานในห้องเครื่องประมาณนี้ครับ อืม อันนี้ก็เดินสายใส่กระดูกงูให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนซัดกันครับว่าเป็นยังไงเสียงบาดใจจัดเลย ยังไงก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ